มันน่าจะเป็นผลดีกับพรรคร่วมที่จะ
ยังไม่ได้ยินครับยังไม่ได้ยิน ยังไม่ได้ยิน
คือถ้าเกิดว่ามันมี
ยังเห็นความพยายาม
อืม
ยังเห็นความพยายาม ในการทำให้นโยบายทุกพรรคที่เข้ามามีนโยบายอะไรเขาก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่
อืม
ที่ จะต้องทำให้นโยบายเกิดขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไปไม่ได้ถึงทางตันเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีกับพรรคร่วมที่ไม่ต้องลำบากใจป่ะคะ
มันไปไม่ได้มีอยู่อย่างเดียวก็คือ ผิดกฎหมาย ผิดระเบียบ
อืม
แล้วก็ ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมันแค่นั้นเอง
อืม อืม
ถ้ามันพ้นจากตรงนี้ไปมันก็ต้องทำ คนที่เป็นเจ้าของนโยบายก็ต้องพยายามทำให้ได้
อืม
คือในส่วนภูมิใจไทยก็จะดูเรื่องข้อกฎหมายเป็นสำคัญเนี่ยฮะ
ครับผมเพราะว่า เรา เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันนะครับถ้า ทุกอย่างมีความถูกต้องมีความชอบธรรม นะครับไม่ผิดหลักเกณฑ์ใดๆ ก็ต้องสนับสนุน นโยบายซึ่งกันและกันไม่งั้นนโยบายอะไรก็ไม่ออกสักอย่าง
อืม
ห่วงหรือเปล่าฮะอย่างนักวิชาการก็ออกมาดักคอว่าถ้ามันไม่ผ่านนายกต้องรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง
มันยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม
ไอ้นี้มันก็เป็นการพูด คือ ทุกอย่างมันมี กลไกมันมี ขั้นตอนของมันอยู่แล้วนะครับ เท่าที่ดูมาท่านนายก ก็ เต็มที่ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อไทยเขาพยายามผลักดันนโยบายของเขาออกมาอย่างแบบหลายอย่างเลยของภูมิใจไทยมีผลักดันเร่งผลักดันนโยบายอะไรบ้างอะคะ
โอ้โห ก็ทุกเรื่อง นะครับ
อืมเหมือนกับว่าเขาต้องใช้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลด้วยเรา
ไม่แข่งกันหรอกอยู่ในรัฐบาลแข่งกันเองแข่งทำไม
อืม
ใช่ป่ะ อย่าลืมนะว่า นโยบายของรัฐบาลเนี่ย หลังจากนายกแถลงแล้วอยู่ในสมุด ปกสีขาวนะ นั่นคือนโยบายของรัฐบาลที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม มันไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่ง ถ้าตราบใด เมื่อไหร่ที่ไปคิดเป็นว่าของพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วถ้าเป็นอีกพรรคหนึ่งไม่สนับสนุนกันเพื่อประโยชน์ทางการเมืองมันก็พัง ในรัฐบาลที่แล้ว ก็เห็นแล้วว่ามันก็มีพรรคที่พังไปเพราะว่า ขัดแข้งขัดขากันไม่มีประโยชน์ใดๆเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พี่น้องประชาชนไม่ได้อะไรจากการ ไม่สนับสนุน ไม่สามัคคีไม่ร่วมงานซึ่งกันและกัน
ตอนนี้เรายังมั่น
เพราะฉะนั้นต้องทำงานด้วยกัน ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งอะไรที่อยู่ในนโยบายรัฐบาลถือว่ามีความรับผิดชอบร่วมกัน
เรายังมั่นใจว่าถ้าเกิดนโยบายของภูมิใจไทยเสนอเข้าครม.ก็จะผ่านได้โดยราบรื่นใช่ไหม
ก็ อยู่ในนโยบายหรือเปล่าถ้าอยู่ในนโยบายก็ต้องผ่าน
ได้
นะ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องมีคำอธิบายที่ดีมากๆก็คืออะไรผิดกฎหมายทำไม่ได้ ขัดรัฐธรรมนูญ หลักๆตรงนี้ด้วยครับ ไม่ยาก